ไอ้เหี้ยมันไม่พูดอะไรเลย ไอ้เหี้ยมันสงสัยจะระเบิดจากข้างใน
อะไรตึงเวลาคุยอะไรก็ไม่รู้ คุย
ไอ้เหี้ยมันกำลังระเบิด เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความพิโรธของไอ้ซันกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในเกมอยู่ผมตายแล้วผมออกมาจัดของใหม่ มันจัดของไปเซ็ตเต็มมากเลย เต็มแบบเต็มจัดๆอะถ้าจะแสนสองแสนนู่นมั้ง ของที่มันจัดได้ เล่นอยู่ในพื้นที่ล็อกดาวน์ซะด้วย ผมว่าถ้ามันตกมามันหัวร้อนแน่ผมว่านะ อาจจะระเบิดก้อนใหญ่ก็ได้ <laughs> เงียบเลยว่ะ ทำไมเงียบอ่ะ ตั้งใจเล่นมากเลยเฮียโคตรเงียบ อยากเห็นช็อตของมันตกอ่ะ <laughs> มันจะหัวร้อนขนาดไหนวะ
โอ้โหไอ้ที่กี่กี่ตัวเนี่ย
เอาละ เอาละ เริ่มร้อนละ ออกไม่ได้ <laughs> เงื่อนไขออกของ คลังแสงโคตรยากเลยแต่ละอันแต่ละทางออก ไอ้เหี้ยผมจัดชุดใหญ่เลยตามเมื่อกี้ชุดเกราะโคตรหนา ชุดเกราะเจ็ดสิบบวกมั้ง โดนสองนัดตายเหี้ยโดนยิงหัว ตอนนี้เลยจัดเต็มนะ ผมหมดไปอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ สามแสนแปด เงินหรือเก้าหมื่นเอ้ยเงินหรือเก้าแสน <laughs> เสพบรรยากาศเข้าไปไอ้สัน
ออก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 
อย่าออกเถอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีคนดัก
ตายซะมึง <laughs> ตายซะ ตายของไปในนั้นแหละ กูอยากเห็นมึงหัวร้อน
ไอ้เหี้ยดัก มามา
เร็วๆดิไอ้ซันรออยู่แน่ <laughs> เหี้ยมันตั้งใจเล่นมากๆเลยคุณผู้ชมดูมันดีมันเงียบตั้งแต่เช้าเลยดิ <laughs> ไม่อยากเอาของไปตก ไอ้เหี้ยเงินในคลังมีเป็นสามล้านไอ้สัตว์หวงแหนอะไรยักหนาวะ ตายตายไปเหอะเดี๋ยวออกมาซื้อใหม่ก็ได้เพื่อน เงินเขาให้เข้าไปแค่เท่าไหร่นะ สามหมื่น กูเข้าไปสักสามแสน ใช้เงินแบบคนรวย จนตอนนี้กลายเป็นคนจน ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะออกมาวะ รีบตายตายไปซะไอ้สัตว์ กูอยากเห็นช็อตเด็ด ไอ้เหี้ยมันไม่พูดอะไรเลย มันเงียบมันไม่พูดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันสงสัยจะระเบิดจากข้างใน มันต้องระเบิดจากข้างในแน่ๆเลย ไอ้เหี้ย ระเบิดจากภายในไงสัน ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ตกเหรอ มันกำลังบ่นอยู่
ไอสัตว์ไอเครื่องกูก็เปิดแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้กูเปิดรอบสองแล้วเว้ยไอ้รอบสองกูเปิดเรียบร้อยแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยพอเข้าไปไอ้สัตว์แม่งอยู่ดีแม่งก็ให้อะไรตึงเวลาควยเลยก็ไม่รู้ โวย
ไอ้เหี้ยมันกำลังระเบิด
ไอ้เหี้ยกูจะออกได้แต่ละทีเนี่ยมันยุ่งยากมากเลยเนาะโอ้โหวย
ไอ้เหี้ย
รำคาญเว้ย
อุ้ยระเบิดหนักมากเลย อืม อาหารจานนี้อร่อยมากเลยสัน ขอบคุณที่เสิร์ฟ
ไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวแป๊บนึงกูหยิบของก่อน
ขอบคุณที่มาเสิร์ฟนะ